วันนี้เวลา 8:57 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาเริงวังไกลกังวลอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อทอดพระเนตรความก้าวหน้า การดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริของศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคีรีล้อมอำเภอบางสะพานน้อย ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ในการนี้ครูใหญ่ได้กราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าในด้านต่างๆ ทั้งสุขภาพอนามัยของนักเรียน ภาวะโภชนาการ ศักยภาพทางวิชาการและจริยธรรม การอาชีพ จิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การสืบทอด ภูมิปัญญาท้องถิ่น และการขยายการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชน ทุกกิจกรรมสามารถดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่อง และมีพัฒนาการที่ดีขึ้นตามลำดับมีหน่วยงานต่างๆช่วยพัฒนา แม้เป็นพื้นที่ห่างไกลการคมนาคม เป็นถนนลำลอง ป่าไม้ สัญญาณโทรศัพท์สื่อสารได้บ้าง ไม่ได้บ้าง ระบบไฟฟ้ายังต้องใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์และพลังงานน้ำ แต่นักเรียนทุกคนมีความพยายามตั้งใจเรียน โอกาสนี้มีพระราชดำรัสแก่นักเรียนในพระราชานุเคราะห์ว่า ช่วงเวลานี้นักเรียนต้องเรียนอย่างยากลำบาก แต่ก็ต้องพยายามทำให้ดีที่สุดพยายามเปิดอินเทอร์เน็ตหาความรู้ อ่านหนังสือในห้องสมุด เป็นแนวทางที่ถูกต้องแล้ว ขอให้ตั้งใจรักการเรียน สังเกตสิ่งรอบตัว พยายามฟังข่าวสารต่างๆ ซึ่งเป็นความรู้รอบตัวที่ดี พยายามหาความรู้ความสามารถพิเศษหลายๆ อย่าง จะได้มีทางเลือกนำไปประกอบอาชีพ และปรับเปลี่ยนได้เท่าทันกับความเป็นไปของโลก สำหรับระบบไฟฟ้าที่ใช้ในโรงเรียน เป็นระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์มีศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติให้การสนับสนุน ช่วยพัฒนาและติดตั้งอุปกรณ์ทำให้ภายในโรงเรียนมีพลังงานไฟฟ้าใช้เพียงพอ มีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคช่วยดูแลบำรุงระบบ ให้ความรู้คนในชุมชนในการดูแลรักษาระบบ โดยทรงห่วงใยหากถึงช่วงฤดูฝนการใช้ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์จะทำได้ยาก ซึ่งคณะผู้ดำเนินงานได้กราบบังคมทูลรายงานว่ามีแบตเตอรี่เก็บสำรองไฟทำให้ปัญหาลดลงไปมาก ด้านการแก้ปัญหาน้ำของโรงเรียนมีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลก่อสร้างระบบประปาบาดาลพร้อมระบบกระจายน้ำโดยมีพระราชดำรัสให้ช่วยกันอบรมให้ความรู้แก่ครูและนักเรียนให้สามารถรักษาดูแลระบบและใช้อย่างถูกวิธี ด้านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีผลผลิตเพียงพอสำหรับพืชผลทางการเกษตรของราษฎรในพื้นที่ปีนี้เก็บผลผลิตได้มากแต่การส่งไปจำหน่ายยังยากลำบากเนื่องจากเส้นทางขนส่งไม่ดี โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเรื่องการศึกษาหาความรู้
ต้องรู้จักดู ศึกษาแล้วก็มองดู มีความสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวว่าแล้วหาเหตุผลว่า ทำยังไงที่จะทำให้แก้ปัญหาต่างๆได้ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้อง พยายามศึกษาหลายๆอย่างที่ เราฝึกอาชีพนักเรียนตั้งแต่เด็กๆก็หวังว่าจะ จำไว้แล้วก็เอามาพัฒนาหรือปรับปรุงในการที่ประกอบอาชีพต่างๆเวลานี้จะเห็นใน ที่บ้านชนบทนี้อาจจะ มองเห็นจะชัดไม่ชัดก็ไม่ทราบแต่ว่าในกรุงนี้มีปัญหามากว่า จะทำวิชาอาชีพต่างๆที่ทำอยู่เนี่ยทำไม่ได้ก็ต้องไปพยายามอาศัยความรู้อื่นๆเช่นทำหัตถกรรมการฝีมือแล้วก็ใครมีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ก็สามารถจะค้าขายออนไลน์ได้หรือว่าจะ เรื่อง เขียนโปรแกรมหรือว่าอื่นๆคือทำกับข้าวทำ แม้แต่บางคนก็เย็บ หน้ากากที่ใช้อยู่นี่ก็เย็บใช้เองเย็บขายหรือว่าถ้าเราแปรรูป ผลผลิต ได้เรื่องอย่างนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สามารถจะเลี้ยงชีพได้ต้องมีความรู้หลายๆด้านพยายามหาความรู้มากที่สุดบางอย่างก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราสนใจ โดยตรงยิ่งสนใจยิ่งดีเพราะฉะนั้นตอนเวลานี้ต้องพยายามฝึกให้มีความรู้ รอบด้านรอบตัว มากๆหลายอย่าง
ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคีรีล้อม ตั้งอยู่หมู่ 1 ตำบลช้างแรก อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 14 จัดตั้งขึ้น ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อการจัดการศึกษาให้แก่ลูกหลานประชาชน ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลการคมนาคมโดยบ้านคีรีล้อมเป็นชุมชนขนาดเล็กเป็นหมู่บ้านป้องกันชายแดน ไม่มีไฟฟ้าใช้ มีเพียงพลังงานแสงอาทิตย์ ในฤดูฝนพลังงานแสงอาทิตย์ไม่เพียงพอต่อการใช้ในครัวเรือน เส้นทางคมนาคมเป็นถนนลูกรัง ทำให้นักเรียนมีความยากลำบากในการเดินทางไปโรงเรียน บ้านในล็อกที่ห่างออกไปกว่า 10 กิโลเมตร โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนจึงจัดตั้งศูนย์การเรียนนี้ขึ้น เปิดทำการสอนครั้งแรกปี 2557 ในระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 6เมื่อปีการศึกษา 2558 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานเงินเพื่อจัดสร้างอาคารบ้านพักครู และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมศูนย์การเรียนจำนวน1ครั้ง เมื่อปี 2559 ปัจจุบันมีนักเรียน 70 คน ครูตชด. 6 นาย ครูอัตราจ้าง 1 คน ครูผู้ดูแลเด็ก 2 คน ศูนย์การเรียนมีการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริฉบับที่ 5 พุทธศักราช 2560 ถึง 2569 มาตั้งแต่ปีการศึกษา 2560 ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในกลุ่มเด็กอนุบาลที่มีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์จำนวน 3 คนได้ให้อาหารเสริมนมผงไปรับประทานที่บ้านและรับประทานไข่ไก่ที่โรงเรียนทุกวัน ในกลุ่มเด็กชั้นประถมมีภาวะโภชนาการเป็นไปตามเกณฑ์นักเรียนจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้ศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาทุกคนมีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์จำนวน 6 คนกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาและประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช.มีผลการเรียนอยู่ในเกณฑ์ดี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลสอบโอเน็ตในวิชาภาษาไทยสูงกว่าระดับจังหวัดและระดับประเทศ ส่วนวิชาภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ได้นำข้อสอบเก่ามาสอนเพิ่มเติมให้นักเรียนฝึกให้คิดเลขเร็วและท่องสูตรคูณทุกวันเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีความสามารถในการทำข้อสอบได้คะแนนมากขึ้น สำหรับการดำเนินงานตามพระราชกระแสเมื่อปี 2559 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 ได้รับการฝึกฝนทักษะการพิมพ์สัมผัสจนสามารถพิมพ์สัมผัสได้ในระดับดี กิจกรรมการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งในชุมชนไม่พบผู้ติดเชื้อแต่ได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยให้นักเรียนมารับใบงานที่ศูนย์การเรียนกลับไปทำที่บ้านโดยสลับวันมารับทีละช่วงชั้นรวมทั้งจัดครูไปเยี่ยมบ้านและใช้สื่อ 60 พรรษาเฉลิมพระเกียรติด้วย การเสริมสร้างทักษะด้านวิชาชีพให้แก่นักเรียนได้จัดกิจกรรมฝึกปฏิบัติให้นักเรียนสานตะกร้าจากเส้นพลาสติกมีสำนักงานเกษตรอำเภอบางสะพานน้อยมาฝึกอาชีพให้แก่ประชาชนในพื้นที่ให้รู้จักนำผลผลิตทางการเกษตรในท้องถิ่นมาแปรรูปเช่นข้าวเกรียบผักผลไม้ไข่เค็มกาแฟและไข่เค็มใบเตยเพื่อจำหน่ายเป็นรายได้เสริมรวมถึงมีการสอนการทำไม้กวาดดอกหญ้าให้แก่นักเรียนเป็นกิจกรรมอนุรักษ์และสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ภายในศูนย์การเรียนนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและภาคเอกชนมาจัดตั้งระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าแบบผสมผสานและระบบโทรมาตรภายใต้โครงการระบบ ICT และพลังงานทดแทนแบบบูรณาการสำหรับชุมชนชายขอบตามพระราชดำริทำให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและการใช้การจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการกับรายวิชาอื่นๆ สำหรับผลผลิตจากโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันมีเนื้อสัตว์ผักผลไม้เพียงพอต่อการบริโภคของนักเรียน โดยกรมชลประทานได้ดำเนินงานโครงการจัดหาน้ำช่วยเหลือศูนย์การเรียน ซึ่งได้ปรับปรุงระบบท่อส่งน้ำบ้านคีรีล้อมที่ชำรุดเสียหายตามกาลเวลา แล้วเสร็จในปีงบประมาณ 2563 ระบบส่งน้ำใช้การได้เต็มศักยภาพ ส่งผลให้มีน้ำใช้อุปโภคบริโภคได้อย่างเพียงพอ